สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีทั่วทิศทั่วไทย ยาวไกลไปถึงทั่วโลกเลยนะจ๊ะทุกคน จะเสร็จแล้วนะจ๊ะจะเสร็จแล้วหัวหน้าจะเริ่มเก็บงานแล้วเด้อนี่ อ้าว โอ้ยยาสิทธิ์แห้งหลายเฮียสากะยุพุ่นเฮียเอกกะยุพุ่นนะคะทุน โอ้โห จากสระรกๆนะทุกคนนะ ตอนนี้หัวหน้าจอยก็ เคลียร์ลิงไปได้95% แล้ว เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ เนี่ย เหลือตรงนี้ที่จะต้องเอาไม้เศษไม้ออกนะคะทุกคนค่ะ นี่หัวหน้าจะเอาไม้ออก เวียงใส่ EX เลย เกทับก็ได้ให้4โอ้ EX ให้3อ่ะจะเพิ่งให้4เลย อ๋อโยนแล้วใช่ไหม โอ้โหอากาศอบอ้าวมากเลยทุกคน ร้อนระอุ หมวกเปรมฤทัยก็ไม่ได้เอามา เอา ห่อนๆนี่ละเอาไปเอาไป โอ้ สะอาดสะอาดแล้วจ้านี่สะอาดสะอาดแล้ว นี่เหลือแต่เจ้าของคนจะเอาพักเอาหยังมาปลูกนี่เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ เยอะแยะเต็มนี่เลย โน่น หัวหน้าโจรย อึบ เฮียสา เฮียสาระวังนะจ๊ะเฮียสานะ ชอบเล่นนักนะที่เผลอนี่นะ เนี่ย โอ้ ยกสูงแล้วนะเฮียสายกสูงแล้วนะ เฮียสายกสูงแล้วนะเฮียสานะ เฮียสายืนอยู่โน่นเอาคนละมุมเลยค่ะเฮียสาอยู่ฝั่งโน้น เจ้าเอ็กอยู่ตรงนี้ เจ๊พึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ห่างๆไว้ FC คอยเตือนเจ๊พึ่งบอกว่าเจ๊พึ่งถ้าเจ๊พึ่งไปถ่ายหัวหน้าจรวยนะต้องยืนประมาณ10 เมตรไว้เลยต้องไปอยู่ใกล้ เชื่อใจไม่ได้หรอก สายโหดคนนี้นี่ อ้อนั่น โอ้โห เฮียสาเฮียสา นี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่เฮียสามไม่เคยขับปิกอัพมาถ่าย YouTube เลยนะทุกคน มีแต่ ขับมอไซค์มา เพราะว่าเวลาเปื้อนน่ะขับมอไซค์มันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่เจ้าเอกนี่ค่ะทุกคนค่ะเปื้อนเงี้ยก็ขึ้นปิกอัพโอ้โหย เปื้อนไปยันรถปิกอัพเลยจ้า
ไปโรงเรียนยัง
หิวข้าวไหมล่ะลูก
ไปโรงเรียนยัง
ไม่ ยัง
ไปกี่โมง
เอาให้ไปบ่ายโมงใช่เหรอ
ไม่รู้เลย
เปิดดูว่า
เออดูอะไรก็ดูคอยปีมา
เอาแม่ กดดูไม่เป็นดิ ใกล้เสร็จแล้ว ไม่เอามอไซค์มาไม่เอา นั่นน่ะ เขาออกมาไม่ได้
เอาไป
เอาออกมาก็ไม่ได้ออกไปก็ไม่ได้
ทำไม
มันติดอยู่ตัวร่องมัน
ให้มันโคดึงว่ะ
บ้า เสร็จสับเรียบร้อย
ให้สามขวดแดงจะพึ่งให้สามขวด แดงจะพึ่งให้สามขวด
ฉันจะไม่รับ Messenger แกสักครั้งเลย
เอาแกกินเอา
เอ๊ะ
เอา
ฉันจะไม่รับ Messenger แกเลย โป้งเลยโป้งโป้งแกเลย ขอโทษแกแหละ นั่น เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ แกนึกกัดฟันเลยนะ สะใจ อ้าวอ้าว แล้วแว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 ว
โอ้ได้แล้วสามขวดโอ้ได้แล้ว
โอ้ ก่อนเลิกงานสนุกสนานกันจริงๆ โอ้ย ร้อน ร้อนมากมายก่ายกองค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็จะไปภารกิจ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก่อนนะคะทุกคนค่ะจะไปเป็นผู้ปกครอง ให้ลูกสาว ประภัสราพร เสร็จแล้วหรือเปล่า มันไปไม่ได้ ไปไม่ได้
เป็นไรอ่ะ เอาเข้ามาออกไม่ได้ ทำไม มันติดลง
มันติดร่องมัน
อะไรเป็นลง ไล่ไปที่โรงงาน เป็น40อันนี้เออ อะไร
อันนี้กี่นาทีอ่ะ
อันนี้ 10:42 42
ก็ 10:40 2 ชั่วโมง
เฮ้ยมันติดลึกกว่าพี่ฮะยังลึกอ่ะ เอาเลยมาโคดัน
ติดเนี่ย
เอาเลยมาโคดันเบี้ยบ้าเปล่า
โว้ย แหวกดินให้หน่อยดิ เอา
มา โอ้ เอ๊ะ เฮ้ยมาโคดันไปก่อน
โอ้ยหนอ
เย็ด เอ็กเซ็ต ยก
โอ้ ติดอีกแล้ว โอ้โอ้
เราปากกิโล
โอ้ เบรกมันไม่ค่อยดีนะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อแม่
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ปิกอัพ EX ปิกอัพ ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว EX ไปแล้วอ่ะ4x100ไปแล้วไปให้ทันเพราะต้องเอาปิกอัพออกนะคะทุกคนเอ้ยหนูเอา ออกได้ไหมอาร์ตไม่ออกทางนี้เลยนี่ ร่องเนี้ย โอเค มีค่าเคลื่อนย้ายไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอโอเค ขอบคุณเช่นกันค่ะ โอ้โน เจ้าเอ็กไปเอารถออกแล้วค่ะทุกคนค่ะอ่ะ bye bye จะกลับบ้านแล้ว อ่ะ หัวหน้าจร๊ยออกมาแล้วจ้าเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว นี่ โอ้ ร้อน รับทรัพย์กลับบ้าน หมดไป2 ชั่วโมงนะคะงานเมื่อกี้นะคะก่อนหน้านี้2 ชั่วโมง รับทรัพย์แล้ว รับทรัพย์กลับบ้านแล้ว นี่กลับบ้านแล้ว อ่ะ แต่จะไปงานไหนต่ออันนี้เจ๊พึ่งยังไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะแล้วค่อยเจอกันในงานนะแล้วกันนั้นทุกคนเนาะ bye bye ก่อนนะคะรักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า